แม่เจ้าคุณเอาไปมันน่ะ เอามาซื่อๆได้บ่ได้กินได้ดิก็เลย <laughs> เอามาเสกให้มันขังซื่อ
นะ เป็นเสกแล้วขังแล้ว
ๆขังแล้ว
ขังแล้วเจ้า
สิเว้าเรื่อง สติปัฏฐานสี่อันเป็นหลักใหญ่ที่เพิ่นให้พิจารณาเลยเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในราคะ คำว่าราคะแปลว่าความใคร่ความยินดี บ่ทันได้แยกว่าเป็นกามราคะหรือว่าสิเป็นราคะในการ เอาเฉพาะสิ่งที่ของพอใจ บอกจุดใหญ่มันสกันว่าราคะตัวนี้เป็นคำว่ายินดีพอใจในเบิดทุกอย่างนั่นแหละ บัดนี้เฮาจังคอยมาแยกลงว่ากามราคะความใคร่ในการปรารถนาที่จะเสพ ในการ พิจารณาทั้งหลาย เราต้องเข้าใจว่าโยนิโสมนสิการการนึกคิด ตรึกตรองเอาไว้ในใจอย่างแยบคาย ในการพิจารณานั้นสมมติว่าเฮาสิไล่เรื่องของกายส่วนประกอบของกายเกศาผมโลมาขนนขาเล็บนี่เพิ่นให้นึกคิดจินตนาการให้เห็นในรูปนั้นด้วย นะ นึกคิดจินตนาการให้เห็นในรูปนั้นด้วยเด้อเกศาผมก็คือเห็นต้องผมงอกผมร่วงผมโลน ผมคันอันเกิดจากผมเนี่ยเพิ่นให้เห็นโลมาขนหน้าขาเล็บทันตาฟันจังซี่ก็ให้เห็นเป็นรูปมันเลยในภายในในใจของเฮานั่นแหละ ถ้าเฮาเข้าใจ หลักของมันว่าในการคิดทุกครั้ง เฮาสินึกคิดเป็นภาพอยู่แล้วไผก็ตาม เอาเปรียบเทียบง่ายๆเวลาเฮาคิดถึงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเฮาสิเห็นรูปภาพของเขาโลดมีความรู้สึกโลดในสองอย่างพอใจกับไม่พอใจนึกถึงผู้เฮาฮักดูนี่ เฮาสิมีความพอใจไปเบิดนั่นแหละ อิหยังก็สวยอิหยังก็งามอิหยังก็ดีเบิดถ้าไม่พอใจอิหยังก็บ่ดีจักอย่าง นี่บัดนี้ยก ความคิดตัวนี้มาพิจารณาในเรื่องของร่างกายที่มันประกอบไปด้วยเพิ่นว่าอาการ32ประกอบด้วยธาตุ32อย่าง จังมาคอยร่วมเอาดอกอันนี้ เกศาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันคือให้เห็นไปนำเด้ ผมขนเล็บฟันหนังนี่มันจะเกิดภาพในใจเฮาปั๊บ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 ขึ้นมาทันทีเลยแยกเป็นชิ้นเป็นส่วนของไผของมันเด้ หนังก็เอาส่วนที่มันน่าเกลียดเพิ่นบ่ให้เอาส่วนที่มันน่ารักดอก ลองลอกออกมากองเป็นของไผของมันนี่ หนังที่มันหลอกหุ้มเนื้อหุ้มกระดูกเฮาไว้อยู่นี่กองเป็นไผของมันเด้ แขวก็เอามาเป็นของไผของมันคือกันนี่ คือวิธีที่เพิ่นให้โดยความละเอียดเพิ่นให้เฮ็ดแบบนี้ ก็เฮ็ดตามเพิ่นแบบนี้เคยเฮ็ดมาแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดก็เลยเอาประสบการณ์ตัวนี้ออกมาเว้าว่าผมขนเล็บฟันหนังนี่ เฮาสิ หลับตาก็ได้บ่หลับตาก็ได้แต่ว่าภาพในใจเกิดขึ้นแน่นอน ไหลไป จนว่าฮอดสมองเยื่อในสมองศีรษะก็เห็นเป็นรูปสมองโลด นี่บัดนี้เฮาจังมาแยกว่าอันนี้บ่เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบคำว่าร่างกาย ต่อมาเฮากับปิตตังน้ำดีเสมหังเสลดปุโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้นอสุน้ำตาวสาน้ำมันเหลวนี่ ก็ใส่แบบเดียวกันนึกไปโลด <coughs> คนต้องเคยผ่าน บ่เคยเห็นของจริงบ่เคยเห็นในรูปภาพหน้า ปิดตังน้ำดีมันก็เห็นดีติดอยู่กันกับตับเลยหรอกมันไม่ดีเสมหังเสลดปุโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเนี่ยเห็นแต่เป็นแยกเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นของไผของมันรวมแล้วเป็นอาการ32อันนี้20อย่างนี่เพิ่นเอิ้นว่าธาตุดินนะเนี่ย ธาตุดิน อัน12อย่างนี่ตั้งแต่ปิดตังน้ำดีเสมหังเสลดจนหุ่นละ น้ำมูดน้ำคูด คือน้ำยังก็ตามที่เป็นของถิ่งของเสียแล้วเอิ้นน้ำมูดน้ำคูดเหี่ยว จังซี่เนี่ยอันนี้เป็นธาตุน้ำสัมภวะทั้งสองธาตุนี่เกิดขึ้นจากบิดากับมารดานี่ไล่ไปหันที่ว่า ธาตุดินธาตุน้ำร่วมกันขึ้นร่วมกันเข้าแล้ว เกิดขึ้นจากบิดามารดา กลาปะเปสิเกิดเป็นก้อนเนื้อนี่ นึกจินตนาการเอาเด้อเป็นก้อนเนื้อที่แรกว่าท่านเลยมีหัวมีแขนมีขาดอกเป็นก้อนเนื้อสะกอนคือการบำรุงเลี้ยงจาก น้ำเลือดน้ำยางของบิดา ของมารดาผสมกันนั่นแหละแล้วแม่ที่เป็นผู้เลี้ยงบ่นี่อาศัยเลือดตัวนั้น อาศัย ทางสะดือ เมื่อขึ้นมาได้1 เดือนกับ15 วันเกิดเป็นหัวสองแขนสองขาสองแล้วซ่องหัวใจเกิดขึ้นเป็นกายเด็กเป็นกายที่สมบูรณ์บ่นี่เป็นกายสมบูรณ์แล้วเมื่อขณะนั้นจุติจิตนะจิตก็คือดวงวิญญาณอัน คนกำลังหาหม่องเกิดท่องพุ่งเข้าไปหาหม่องเกิด เมื่อพุ่งเข้าไปหาหม่องเกิด ก็จุติในหัวใจอันนั้นแหละในซ่องหัวใจเป็นเครื่องอยู่ แล้วก็สิเนียนกันเข้าไปเรื่อยๆเลยกลายเป็นว่ายึดกาย ว่าเป็นของเจ้าของเอง เมื่อคลอดออกมาแล้วปึ๊บ บัดนี้ธาตุ ในอาการ42ที่เกิดขึ้นนี่32บวกไปแล้ว เฮาหายใจเข้าหายใจออกนะเป็น1เป็น2ไปด้วยธาตุลม6ลมพัดจากหัวลงล่างลงล่างขึ้นบนจากตีนขึ้นบนนี่คือ4ละ ลมอยู่ในช่องของร่างกายของเฮาอีก แล้วก็วนลมที่วนรอบร่างกายเฮาอีกนั่นเป็น6ละ เป็น6บัดนี้ธาตุไฟ4อย่าง เฮ็ดให้เกิดความร้อนเผาผลาญอาหารมั่ง ร้อนตัวกายมั่ง ร้อนจากล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างมั่งนี่เป็น คนที่มีชีวิตอยู่เลยเอิ้นว่าอาการ42อย่าง หลังจากแยกสิ่งเหล่านี้เหล่านี้ออกมาแล้ว ที่นี่มันสิไหลเข้าไปว่าเมื่อ เติบโตใหญ่ขึ้นมา ก็มายึดเอารูปร่างกายว่าเป็นของตนเกิดอัตตาตัวตนเกิดมานะเกิดทิฏฐิเกิดอย่างร่วมหลายๆอย่าง ที่นี่ เมื่ออายุสมควร แก่เรื่องของทางเพศก็สิมีเรื่องของทางเพศเกิดเข้ามาเพราะสิ่งเหล่านั้นมันเป็นอนุสัยที่ฝังไว้อยู่แล้วเอิ้นว่ากามานุสัย เป็นของที่เกิดก่อนกายอันนี้ซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันฝังอยู่ในจิต เกิดก้อนกายอย่าลืมด้วยว่าเกิดก้อนกาย แต่คือว่ามันหาต้นบ่ได้หาปลายบ่มีแล้วแหละอันที่ในดวงจิตวิญญาณนี่ที่เข้าไปสิงสู่ในรูปหทัยวัตถุ หัวใจบ่ได้เกี่ยวกันเลย หัวใจนี่คือเป็นวัตถุอันหนึ่งแน่ หทัยังหัวใจนั่นแหละนี่เป็นเครื่องอาศัยอยู่แม้นสมองก็เป็นธาตุอันหนึ่งบ่ได้เกี่ยวกันกับจิตวิญญาณอีกมันมาสิงสู่แล้วกันเนียนเข้ากันก็เลยอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจคือวิญญาณใจนั่นเอง เข้ามาเป็นเครื่องสัมผัสสัมพันธ์ เมื่อเป็นเด็กน้อยก็มักแบบหนึ่งเมื่อเป็นผู้ใหญ่ขึ้นฮอร์โมนเพศหรือ ในความที่เฮาเคยชินติดไปแล้ว15-16 ปีเริ่มมีอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้นนะ สิไปจังสั้น อาศัยการสัมผัสเมื่ออาศัยการสัมผัสเมื่อเห็นรูปเห็นร่างเขา มันคือคิดเอาเองได้บัดเพราะว่ามันมีมาแล้ว มันมีมาแล้วและอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ทันได้เห็นโทษของมัน มันมีมาในหัวใจเราล่ะสัตว์ทั้งหลายที่เกิดตายมากที่สุดก็เพราะอาศัยตัวกามราคะหรือความใคร่ปรารถนาในกามในการที่จะเสพกามเองเนี่ยเป็นโตให้สัตว์ทั้งหลายเกิดมากที่สุด ตอนเฮาบ่ได้ยินฟังธรรมบ่มีการพิจารณาอิหยังก็แล้วแต่นี่ บ่มีเครื่องเปรียบบ่มีเครื่องเทียบบ่มีเครื่องแยกแยะในโทษของมันดอก ถ้าว่าเห็นผู้หญิงผู้นี้เนี่ยมักโลด มักอิหยัง มันมีอยู่แล้วในหัวใจเปิด แค่ไปเห็นเขานี่มันนึกคิดจินตนาการแก้เสื้อแก้ผ้าเขาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอนุสัยตนเป็นของสืบต่อเนื่องมาในจิต เป็นมาอยู่จังสั้นทุกภพชาติ บ่ทันได้ฮู้โทษหยังจนกว่าว่าได้เป็นผัวเป็นเมียได้กันมาแล้วจังสิเริ่มเห็นโทษมันดอกจังสิคอยแยกแยะมีความผิดเถียงมีความบ่ถูกใจประสบอารมณ์ นั่นแหละคนจึงว่ากามนี้มีสุขน้อยมีโทษมาก มีสุขในขณะพิเศษในชั่วโมง2 ชั่วโมงนั่นแหละที่มีอารมณ์ปรุงแต่งกันอยู่ในหันแหละในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและอารมณ์นะ พอแต่ความใคร่ได้จางขึ้นไปแล้วแม้ขนาดว่าท่านได้นุ่งเสื้อผ้าทุได้ซ้ำไปมันผิดกันในบ่อนนอนแล้วก็ยังมีเนี่ยเพราะว่าเฮาบ่ทันเห็นโทษมันแม่นบ่ และมันสิเป็นจังซี่บ่พอใจเถียงกันทั้งที่หากันแล้วเมื่อกี้นี่เอาง่ายๆโลด มันก็เลยบ่ทันมองเห็นโทษจนกว่าว่าเฮาสิได้ยินฟังธรรมของพระพุทธเจ้าซะก่อน นี่แหละจึงว่าวิธีตัดกายตัดแบบใด บัดตัดกายตัดแบบใด มันก็หลายวิธีถ้าผู้ใดได้อสุภนิมิตหมายถึงว่าได้ภาพติดตาในอสุภะอันเป็นของ ติดตาแบบใดก็แล้วแต่อุปนิสัยไผมัน ติดตาแบบโค้งกระดูกเป็นก้างซากติดตาแบบซากศพเน่าๆยืนได้เปื่อยๆบ่มีหม่องใดงามเลย ถ้าเฮาได้ อุคหานิมิตอสุภนิมิตตัวนี้เข้าไปกลบเกลื่อนรูปผู้หญิงนั่นได้รูปผู้หญิงเห็นไผกระซางเฮาเอาไปเป็นเครื่องฟิล์มนี่แหละไปทับใส่รูปร่างหน้าตาเข้าไปปุ๊บความสวยงามบ่เกิดขึ้นก็แล้วกันหน้าเพราะว่าเฮาได้อสุภนิมิตอันนี้ก็เป็นเครื่องข่มกิเลสอันนึง ข่มเด้บ่ทันได้แม่นขาบ่ทันได้แม่นขาดมันตัด บางคนก็ได้แบบโครงกระดูกบางคนก็ได้แบบซากศพที่เปื่อยที่เน่าที่น่าเกลียดที่สุดตัวนี้สิเป็นเครื่องข่ม เครื่องข่ม นี่แหละจังว่าให้นี่เป็นแค่ข่มบัดนี้แต่ว่าเครื่องที่เฮ็ดให้ขาดได้คือการพิจารณาโทษของมัน โทษของการ ติดใจในรสชาติความใคร่ ในความอร่อยอร่อยในความตรึงตาจิตใจอยู่แล้วแม้นขนาดว่าเฮาเห็นเทื่อเดียวก็ตามให้ไปนั่งนึกคิดเกิดอารมณ์คลำคลาม ในรูปในกายเจ้าของได้เกิดอารมณ์หวั่นไหวครั่นคร้ามปรุงแต่งไป ซอยเหลือตัวเองพร้อมมันเป็นจังซั่นมันขนาดนั้น พวกผู้หญิงก็ซอยกับของเองแบบนั้นผู้ชายก็แบบนั้นนะแบบไผแบบมันอยู่แล้วด้วยอาการนึกคิดจินตนาการว่าได้เอากันวาบวามเข้าไปเกิดเป็นอารมณ์ นะ เพราะว่าเฮาบ่ทันมองเห็นโทษของมัน ถ้าเฮาฮู้โทษของมันแล้ว ก็คือว่าสัตว์ทั้งหลายนี่ฆ่ากันตายมากที่สุดเพราะว่ากามนี่เอง เพราะว่ารสสัมผัสอย่างต่างๆที่มันตรึงตราอยู่ในหัวใจอยู่ในจิตอยู่ในอารมณ์ที่ปล่อยไว้ขาดบ่ได้ว่างบ่ได้ บางคนก็ถึงว่าไปหาข่มขืนเขา เอากับสัตว์มั่งเอาข่มขืนอิหยังมั่งหลายๆอย่างอย่างหาเงินมาจังพวกว่าท่านนี้มีเมียหรือว่าอยู่ห่างไกลก็แล้วแต่มีก็ตามเวลามันเป็นอารมณ์ใครมันกำหนัดมันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงไปข่มขืนก็มี ถ้าผู้อัน นั่นแน่ก็ไปนอนกับพวกผู้หญิงขายโตก็มียังก็แล้วแต่ถ้าเฮานึกถึงโทษของมันนะ ว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาทั้งหลายแล้วก็อาศัยกามตัวนี้อารมณ์อันนี้นี่เอง ที่เฮ็ดให้เฮาเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ตลอด หาเงินมา บางคนที่บ่มีอำนาจ แต่ว่าเป็นคนที่ ใส่แรงกายในการไปหาเงินหาทองก็ถือเขารังแกข่มเหงก็อดไว้ทนไว้ทนเพราะหยัง สรุปรวมลงคือว่าทนเพราะว่ากามนี่เองบ่อยากให้ครอบครัวเดือดร้อนอยากให้เมียอยากให้ลูกอยู่สุขสบาย เลยอดเลยทนเลยหลายหลายอย่างที่ได้อดได้กลั้นได้ไว้อดบ่ได้ก็ มีการทุบตีทำร้ายกันก็หนีไป มีแต่ความเดือดร้อนกับแต่เฮามาหาต้นเหตุของมันแล้วคือเรื่องกามนี่เองโทษของกามมีมาก ที่เพิ่นว่ากามนี้มีสุขน้อยมีโทษมากให้คิดเบิ่ง เวลานอนนำกันสักชั่วโมงนึงนอกนั้นมีแต่ทุกข์ได้บาดนี่นะ ที่ว่าเพิ่นหยังคือบ่ว่ากามมันโทษเลยทีเดียว มันก็มีคนอยู่แค่ว่าปลดเปลื้องความใคร่นั่นปลดเปลื้องออกนิดหน่อย เท่านั้นนึงเด้ ขนาดนอนแล้วกันหันหลังให้หน่อยๆมันทั้งมีหรอกเรื่องคิดเขียนขึ้นมาเว้าให้กันเองเนี่ย สิว่าอิหยังวะแม่ว่าหยังพูดมันทั้งนี้มันต้องมีแหละจักบาท ไปเดียวกับที่แรกมันอดกั้นไว้ซะก่อนเพราะว่ามันอยากเสพสมในอารมณ์นั้นให้มันคลายออกซะก่อนนั่นมันก็คลายทุกข์ตัวนั้น ทุกข์ในความใคร่ในความยินดีในความคลั่ง ปลดปล่อยออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยขณะแล้วก็แล้วนี่ก็ยังผิดกันเลย ก็ยังมีเนี่ยนี่จังว่าโทษของมัน เฮ็ดให้ปล้นจี้ฆ่าลัก ประพฤติผิดหลายๆอย่าง กรรมโกหกคำพูดเสียชีวิตทรัพย์สินหรือว่า ฆ่าเขาข่มขืนไปจังซี่มีเบิดมีแต่โทษเขามาหาเจ้าของล้วนๆนั่นแหละ จึงบอกว่าให้ใคร่ครวญพิจารณาให้มาก วิธีข่มก็คือจับเอาซากอสุภะที่เฮาจับอุคหะนิมิตได้ คือภาพที่ตาคำว่าอุคหะนี่บังเกิดขึ้นแล้วติดแล้วในจิตในใจในตานั่นแหละตาในนั่นแหละ เอาไปกบเกลื่อนใส่รูปผู้หญิงผู้นั้นอยู่ผู้หญิงผู้นี้ ความกำลังสิ คิดเรื่องว่าสวยงามขาดลงทันทีเลยแค่เอานี่แหละ เอาร่างกระดูกไปกบใส่อีนี่ไว้ปึ๊บผู้ชายก็กบใส่บักนี่ไว้ปึ๊บ มันสิข่มไว้เลยว่าท่านได้ขาดได้ข่มซื้อได้พวกนี้ ข่มไว้ปึ๊บอารมณ์นั้นสิบ่ปรุงแต่งต่อไปคือหยุดคือดับแล้วในขณะนั้นเย็นแล้วในชั่วขณะหนึ่งแล้ว เอาซากอสุภะ เอาที่เป็นเน่าๆก็ได้เอาที่เป็นกระดูกก็ได้นี่ยกตัวอย่างสองตัวอย่าง มันสิบ่เกิดการปรุงแต่งต่อไป เพราะว่าเฮารู้ว่าเท่าทัน ความปรุงความแต่งทั้งหลายต่างหากล่ะเฮาจึงบ่มีแนวเข้ามายับมายั้งไว้ เลยเกิดเป็นภาพที่ตาเห็นทีเดียวก็สร้างได้จำได้ดีดีแนวจังซี่ ผู้หญิงงามๆผู้ชายหล่อๆติดถือบ่หล่อก็สร้างมันเป็นเรื่องของอารมณ์พวกนี้ จำปั๊บเข้าไปโลดพุ่นไปนึกใคร่ครวญพิจารณาอยู่เจ้าของ พิจารณาถึงความใคร่ที่เจ้าของเกิดความคันข้ามในหัวใจได้มันวาบหวามขึ้นเกิดเป็นอารมณ์หยุดยั้งอยู่บ่ได้ผู้หญิงก็ซอยเจ้าของผู้ชายก็ซอยเจ้าของมันโทษขนาดนั้น แล้วก็หาหม่องลงเห็นบ่เนี่ยมันไปจังซั่นจึงบอกว่าวิธีระงับก็คือเอาอสุภะซึ่งเป็นอสุภานิมิตอุคหานิมิตนั่นแหละไปกลบเกลื่อนไว้แล้วก็วิธีที่เฮ็ดให้มันขาดเลยคือพิจารณาถึงโทษให้มากๆถึงโทษ มีคำว่า ตัดกายบัดนี้ ไหลลงมาตรงที่ว่ามันก็เกี่ยวเนื่องอยู่แล้วเรื่องคำว่าตัดกาย กายทั้งหลายแหล่นี่ เป็นธาตุ อาการชั้นที่สองร่วมแล้วแยกกันแล้วสุดท้ายแล้วคือเป็นธาตุทั้งสี่แยกดินน้ำไฟลมสลายกันไปเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ว่าในเนื้อในที่เฮาเข้ามายึดติดในร่างกาย เป็นวิธีตัดกายก็คือว่า เนื้อในของกายมันเป็นชีพอันหนึ่งเป็นสรีระของมันอันหนึ่ง เป็นชีวะอันหนึ่งเป็นชีวิตของมันอันหนึ่งต่างหากที่จิตเฮาเข้ามายึดเอาเมื่อมายึดเอาแล้วถ้าเฮามาพิจารณาเขาหนักๆเขาให้มันเห็นชัดๆเลยนี่ว่ากายนี่บ่เป็นไปตามอำนาจของความคิดที่เฮาคิดไว้ว่ามึงจะเจ็บจะไข้จะป่วยจะปวดจะร้อนจะหนาวจะหิวจะกระหายสรุปลงแล้วว่ากายอันนี้นี่ก็อาศัยขนมนมเนยอาหารต่างๆใหญ่ขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็ ว่าบ่เป็นไปตามอำนาจเฮาว่ามึงจะป่วยมันก็ป่วยมึงจะเจ็บมันก็เจ็บ มึงจะเป็นจังซั่นสิมันก็เป็นคือเก่านี่คือเนื้อในของมันที่เฮาบ่อาจสามารถควบคุมได้ เฮาพามันไปได้เฉพาะว่าไปทำการสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่โดยสรีระหรือชีพของมันเองนั่นควบคุมบ่ได้ป่วยมันก็ป่วยไปของมัน ฮ้อนมันก็ฮ้อนไปของมันแต่ว่าเฮาก็ฮู้แต่ว่าถ้าฮ้อนก็เฮ็ดให้เย็น ถ้าหนาวก็เฮ็ดให้อุ่นถ้าหิวก็หาให้กินเนี่ยก็ระงับดับไปแค่นั้น ถ้าสิตัดถึงที่ขั้นสุดท้ายแล้วก็คือว่าไม่เป็นไปตามอำนาจใจที่เราต้องการบังคับได้สุดท้ายแล้วก็แก่สุดท้ายแล้วก็ตายเนี่ย ถ้ามันมาลงความตายแล้วเฮาก็ตัดในความว่าเฮ็ดจังได๋ตายเบิดในคำว่าตัดกายตัดกายเอิ้นว่า สักกายทิฏฐิเนี่ยก็ขาดไปแล้วนะ ขาดไปแล้วบ่มีคำว่าตายแน่นอนนี่ความหวาดหวั่นครั่นคร้ามในการตายแล้วบ่มีความตายบ่มี อีหยังสิเฮ็ดให้เฮาย้านอีกเพราะว่าเฮาสรุปลงแล้วตรงนั้นคือมันขาดออกจากความปรุงแต่งไปแล้วว่าเป็นตาย้านจังซั่นเป็นตาย้านจังซี่คือมันสิยอมรับของมันเองใจได้ยอมรับ ใจกับกายแยกแล้วเด้บัดนี้แยกออกมาแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ยังมีติดอยู่ในอนุสัยของเฮาคือตัวเวทนา นี่ความรู้สึกทั้งหลายแหละ อันที่คนติดมากที่สุดก็คือกามราคะการเสพกามนี่เอง แต่ว่าคนที่ยึดเอาเฉพาะสุขตัวเดียว มันเลยมองบ่เห็นเหตุแห่งทุกข์ยึดเอาหน้าเดียวได้ยึดเอาเฉพาะตอนที่เห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ต่างๆที่ใคร่ควร หวนหาที่ใคร่ควร ที่เสพสมกันอยู่ในขณะนั้นเท่านั้นแหละมันสิยึดเอาตัวเดียวนี่มันสิมองบ่เห็นโทษ เพราะว่าเฮาบ่ได้พิจารณาโทษของมัน ถ้าบ่ได้ทำของพระพุทธเจ้าบ่มีทางที่รู้โทษของมันเลยล่ะมีแต่เป็นไปอย่างสั่นเวียนว่ายตายเกิดอยู่สั่น ฉะนั้นจึงบอกหาโทษของมันมาหลายๆมาเพื่อว่าสิมันตัดขาดออกจากใจที่มันโหยหวนที่มันปรารถนายังอยากได้ผู้นั้นผู้นี้อยู่มีเมียอยู่ก็ตามมีผัวอยู่ก็ตามไผก็ตามไปเห็นผู้อื่นนี่ในถึกใจนี่ถึกแม้แต่ได้กินซื่อๆก็ หมุนเข้ามาโลดในอารมณ์นั้นเกิดความหวั่นไหวเข้ามาโลดเจ็บไปคิดโลด เป็นจังซั่น นั่นแหละทุกคนบ่ได้เห็นโทษของมัน คำว่าเวทนานี่เขาสิจับเอาเฉพาะสุขเวทนาจึงมองไปเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นในภายภาคหน้าซึ่งกามนี่มีสุขมากมีสุขน้อยมีโทษมากแต่ว่าไปเห็นแค่นิดเดียวนี่เห็นเนี่ย เห็นว่าแก้เสื้อผ้าเนาะนำกันเท่านั้นแหละเกิดอารมณ์หวั่นไหวครั่นคร้ามอยู่ในหันแหละปรุงอยู่ในหันแหละ นั่นแหละจังว่าให้คิดพิจารณาหาโทษของมัน เฮาบ่ทันได้เว้าถึงเรื่องว่าการไปตกนรกเพราะว่ากามการไปตกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นเดรัจฉานจังได๋เพราะว่ากามเฮาเอาปัจจุบันเฮาว่าที่เห็นกันอยู่นี่ เวลามันเป็นขึ้นมาแห้งๆมันแล่นหา เมื่อผัวมีเมียก็สร้างนี่มันจะได้รสชาติใหม่มันบ่เสียงอันใหม่มันบ่ โดยเข้าใจว่าใหม่ที่ไหนได้มันก็เก่านั่นแหละ แม่นติดการติดงานอยู่ก็สร้างแต่เกิดว่าผู้นั้นว่ามาหาแน่นี่กิ้วไปโลดนั่นโทษบ่ล่ะเฮ็ดให้เสียการเสียงานเสียหมู่เสียพวกเสียสัจจะเสียศีลเสียหลายๆอย่างในหัน ซึ่งสิน้อมนำเข้าไปสู่ ใน อบายภูมินั่นเองตอนนั้นเฮามองบ่เห็นดอก แต่ผู้โทรหากันผู้หญิงผู้ชายโทรหากันมาหาแน่เนี่ยถึงมันปรารถนาอยู่แล้วไปเลย ว่างเบิดแล้วก็แก้โตเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับหน้าการหน้างานแก้ตัวกับผู้นั้นผู้นี้ว่าไปธุระนั้นอันนี้กันเด้อแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวในครอบครัวมีความสงสัยจังซี่ก็ ตัวซ้อนตัวเข้าไปเลยว่ามันธรรมดา ตัวเข้าไปตัวเพื่อนั่นตัวเพื่อนี่ซ้อนมันไปเพื่อที่ หนีความผิดนั่นเอง แต่ว่าในทั้งเบิดแล้วนะมันก็อยู่ในใจนั่นแหละมันหนีบ่ได้หรอกตัวผู้อื่นได้แต่ว่าตัวเจ้าของบ่ได้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเจ้าของเอง หรือว่าคนทั้งหลายนี่ปรารถนาเอาเฉพาะสุขเวทนาเท่านั้นเองทุกข์หรือว่าปรารถนามันก็ได้มาเอง ส่วนคำว่าอุเบกขาเวทนาเนี่ยคำว่าเวทนาสามอย่างมันบ่ทันกระทบซื่อๆในตัวนั้น ถ้ากระทบลองเบิ่งก่อนดูคือเฮาเห็นเสาเนี่ยเฮาก็เห็นธรรมดาว่าท่านมีสุขมีทุกข์อย่างในเวทนาอันนี้ ถ้าลองย่างไปส้นมันเบิ่งดูน่ะศูนย์ให้มันเด้นั่นบ่พอใจหรอกเป็นลักษณะนั้น ถ้าเฮาพอใจกับมันเฮาก็ปรุงแต่งเนื้อใหม่นี่งามจังสั่นจังสี่เป็นไปนี่เอิ้นว่าคำว่าเวทนา เพราะว่าเฮาบ่รู้โทษของคำว่าเวทนาทั้งหลายที่เฮาเข้าไปยึดแท้ที่จริงคือยึดเอาตัวสุขตัวเดียว เอาพุทธภาษิตตัวนั้นว่าเมื่อใดที่เธอปรารถนาสุขอันเกิดจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและอารมณ์ต่างๆนั้นเมื่อนั้นความทุกข์แม้เธอไม่ปรารถนาเธอก็ย่อมได้มา อย่างไม่รู้ตัวนั่นแม่นความเพิ่นบัดบ่รู้ตัวอีดีเด้พอมันคิดเอาหน้าได้อย่างเดียวหน้าได้หน้าด้านอย่างเดียวเอาตัวเดียวเด้เป็นสั้นมันจึงบ่เห็นคำว่าทุกขเวทนาเกิดตาม บ่เห็นนั่นแหละ แบบนี้มันก็เนื่องจากเวทนานี่ผู้ใดเป็นผู้ว่าผู้ใดเป็นผู้บอกผู้เว้าจิตนะเนี่ยกายเวทนาจิตไหลเข้ามาหาความรู้สึกความคิดบัดนี้ ความคิดทั้งหลายบอก ความคิดทั้งหลายมันก็มีทั้งความจำ มันก็มีทั้งความปรุงความแต่งนี่ใช่ป่ะ เวทนาแล้วก็เป็นสัญญาก็เป็นสังขารก็เป็นวิญญาณก็รวมอยู่ในตัวอันเดียวกันนี่แท้ที่จริงแล้วมันก็เป็นของที่เป็นก้อนทุกข์อันเดียวกันกายตัดแล้วนะกายตัดแล้ว สำหรับผู้ตัดกายแต่ว่าสำหรับผู้ท่านตัดกาย บ่ว่าสิเป็นกายบ่ว่าสิเป็นเวทนาบ่ว่าสิเป็นจิตบ่ว่าสิเป็นธรรมธรรมฝ่ายอกุศลเป็นอันเดียวกันเบิดเลยสะเทือนถึงกันเบิด สะเทือนถึงกันเบิดทุกอย่าง เพราะว่าไปยึดติดในรูปนะยึดติดเพราะว่าอย่างปรารถนาสุขจึงมีความคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาเลยเป็นจิตนั่นบอก สัญญาเนี่ยมันหยังล่ะกับความรู้สึกอันเก่าอันเดิมนั่นแหละ ความจำกับอันเก่านั่นแหละ เสียงผู้นั้นเสียงผู้นี้เนี่ยนี่เขาบอกร่วมใหญ่เลย สังขารวิญญาณเดียวกันเป็นมันไปร่วมอยู่ในจิตมันบ่แยกว่ามันเป็นดอกจึงเป็นธรรมอันหนึ่งคือธรรมฝ่ายอกุศลแต่ว่าถ้าเป็นธรรมฝ่ายกุศลแล้วมันจึงสิคอยแยกแยะเอา ผู้อยาก รู้จักวิธี ข่มระงับสะก่อนก็คือว่าให้พยายามจำเอาภาพอสุภะอันที่เป็นร่างโครงกระดูกหนึ่งอันที่เป็นถอดหนังออกไปกองหนังอ้อยอออกเอาเหลือต่างๆแดงเชียงคืนเบิด ถ้าคนถอดหนังออกแล้วตาโมโลอยู่ได้ห้าวกำปั้นอยู่เด้ ดังกับว่าในนี่เด้เป็นหู้จังปองซื่อๆแขวกะกากซากอยู่เด้เอาผู้หญิงผู้งามๆไปโกนหัวโลดโลดเป็นตาย่านคือยังนี่ให้มันยิ้มเบิ่งมันบ่แม่นงามเด้มันสิเป็นคือผีนี่ ลักษณะนี้ แล้วจังว่าให้พยายามพิจารณาโทษของมันให้มากๆแล้วเฮาสิเข้าใจ และหาวิธีที่สิตัดอารมณ์ออก ในความที่ยึดมั่นถือมั่น ความอร่อยอร่อยความใคร่ความปรารถนาเห็นโทษของมันเวลาเฮาเป็นอยู่ผู้เดียวนี่บ่มีหม่องลง ผู้หญิงผู้ชายก็ตามมันสิใคร่ครวญอารมณ์มันสิโหยหวนตึงตาอยู่ในจิตลูบแข้งลูบขาของเจ้าของละบัดนี้แม่นบ่ล่ะ โทษเด้นี่ ให้จึงบอกว่าสองอย่างวิธีที่ระงับให้เห็นอสุภะอย่างแจ่มแจ้งเพื่อสิเอาอสุภะนะอสุภะภาวนาของเฮาไปกลบเกลื่อนรูปผู้หญิงผู้นั้นผู้นี้ไว้ผู้ชายผู้นั้นผู้นี้ไว้อันที่สองคือพิจารณาทางปัญญาคือเห็นโทษให้มากๆมันพิจารณาให้หาโทษของมัน คนเฮาขากัน แสวงหาสมบัติพัสถานยังก็แล้วแต่ ก็เพื่อว่าสิบำรุงบำเรอกามตัวเดียวนี่เองถึงจะว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดมาสิ้นสุดก็เพราะว่ากามนี่เองถ้าผู้ใดตัดกามได้มันก็จบละ วิธีมันก็มีอยู่สองอย่างนั่นแหละ เอิ้นว่าสมถะก็คือว่า เอารูปร่าง ซากอสุภะซากศพเน่าเปื่อยก็ตามลอกหนังออกแล้วเหลือแต่แดงที่ครึ่งก็ตามกระดูกก็ตามกลบเกลื่อนไว้นั่นรูปผู้หญิงรูปผู้ชาย ผู้ชายก็เอาไปกบรูปผู้หญิงเพราะแต่เห็นปั๊บเอาไปกบไปซะก่อน นั่นแล้วจังมาพิจารณาไก่ควรบัดนี้ก็คือการพิจารณานี่เองจิตของเฮาเองนั่นแหละที่เป็นผู้คิดพิจารณาก็ดี ลงเห็นความจริงทุกโทษบาปกรรมทั้งหลายที่คนเวียนว่ายอยู่ในนี่ ทำบาปทำบุญอย่างต่างๆบ่ได้รู้ดอกบาปบุญนะฮะคอยผู้ใดซะก่อน จังเฮาสิเห็นความจริงในตัวเองว่าเจ้าของทุกข์เพราะอะไรเนี่ย ทุกข์เพราะหยังนี่เห็นทุกข์แล้ว นี่ทุกข์เพราะว่ากูปรารถนาในรูปรสกลิ่นเสียงอันนี้เองสาเหตุแห่งทุกข์ก็คือความปรารถนาเนี่ยก็เกี่ยวไปหากันแล้วกูสิดับจังใดเนี่ย ทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน เมื่อมากเมื่อบ่อยเมื่อชินมันสิขาดหายไปเองนั่นแหละดับ ดับนี่บ่ได้บอกใครดอกดับ ในขณะที่รู้ท่านรู้ท่านรู้ท่านดับเอง นะดับละเกิดกลายเป็นธรรมขึ้นมาแล้ว เกิดกลายเป็นกุศลธรรมจนถึงที่สุดของธรรม มันสิขาดของมันเองถ้าผู้ใดตัดขาดตัวนี้ได้เพิ่นว่าเป็นผู้บ่กลับมาเกิดอีกบ่หวนมาอีกเพราะว่ามันเห็นโทษของกาม แต่ว่าวิธีมันก็มีอยู่เท่านี้ล่ะ จนวิธีระงับเนี่ย เอาอสุภะไปกบใส่หน้าผู้นั้นไว้รูปร่างผู้นี้ไว้มันหยุดเองไปกบใส่ปั๊บหรอหยุดปั๊บโลดมันบ่ปรุงแต่งไปอีกเลยมันเป็นตาย้านแล้ว มันก็มีแต่เห็นโทษในความน่าหวาดกลัวนั่นเอง แล้วแต่วิธีของไผของมันในคำว่าเอาอสุภะไปกบเกลื่อนเขาไว้ เอาไปใส่หน้าเขาไว้เลยนี่พอจะเห็นอีนี่พึบนี่ใส่เลย ต้องได้อสุภนิมิตเพื่อการนึกเข้ามาเอง ต้องได้ ก็คือการทำให้มากนั่นแหละถ้าสิได้ก็ดี นึกรู้เข่ารู้เข่ารู้เข่ามันก็ชินมาเองหรอกนะเราต้องเคยเห็นรูปล่ะรูปในหนังสือก็ตาม ซุมื้อนั้นบ่ค่อยเห็นนั่นแหละเขาเอาเผาเมรุบ่คือแต่โบราณ โบราณเขาเอาใส่กองฟ้อนเขาเห็นเขาจื้อได้จื้อได้มาหลายศพนี่ตั้งแต่เผาคนนั้นเผาคนนี้ไล่มา จื้อได้มาเผาพญายทองบ่ เผาพญายทองเผา หยังแน่ล่ะไม่ใช่เบ้าบ่พญายมิงบ่นี่จำมาเผาพญายน้อยบ่จำมาได้เบิดนั่นแหละนี่มันจะเอาเขามาไว้ในนี่ เอาขณะที่มันเป็นดำๆมันงอเข่ามันกระดูกขามันกระดูกหัวแล้วแต่เฮาเอามากบผู้นั้นกบผู้นั้นไว้มันก็อยู่ของมันเอง นี่แหละจังว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดด้วยตัวเฮาเองไผสิเฮ็ดให้เฮาได้ จำได้ เผาผู้นั้นผู้นี้บ้านนั้นบ้านนี้ไปหาเบิ่งมาหลายๆนี่ เป็นว่าล่าสุดก็เผาลูกเผาหลานก็ฟังเองมื้อนี่แหละเคลียร์เอาเองเลยเคลียร์ยังมั่นใจเลยเคลียร์ไปเคลียร์มามันจำได้เองเป็นเบิดฮอดกระดูกขาวจนพรจนว่าเหลือแต่ขี้เถ้าจนว่าไปเก็บเอากองกระดูกมาใส่ในขวดในโหลไว้จังซี่จำได้เอาตัวนี้ไปกบบัดกบไว้ เฮาสิเว้าเรื่องของผู้อื่นเฮาก็บ่ถนัดเฮาบ่ได้รู้แจ้งเห็นจริงเรื่องของผู้อื่นเลยเว้าเรื่องของเจ้าของเจ้าของเฮ็ดมาแนวนี้มันก็ต้องเว้าไปแนวนี้แต่ว่าเรื่องผู้อื่นมันเป็นการคาดคะเนด้นเดาซื่อๆเลยเว้าเรื่องเจ้าของว่าเฮ็ดมาแนวนี้ จำเอาภาพอสุภะกับคนตายที่เปื่อยเน่านี่ก็เห็นผูกข้อตายหอนโซนนี่ก็เห็น ตอนไปขึ้นอยู่ภูพาน เปื่อยเน่าเสื้อผ้ารุดลุ่ยหมดแล้วไปนั่งอยู่ใต้ห่มไม้น้ำหนองมันย่อยลงมา เนี่ยป๊อกป๊อกลงมาดมก็เป็นจังสี่เหม็นๆบัดเลี้ยวขึ้นผุดตาโมโลออกบักไงลิ้นก็ออก เครื่องศอกว่ะลิ้นบ่ธรรมดาเด้นี่ก็จำเอาภาพนั่นกับภาพพวกนี้ที่เจ้าของสะสมมานี่แหละกบผู้นั้นกบผู้นี้ไว้มันก็แล้วไปมันก็บ่ได้คิดอย่างอีก นั่นแหละจังว่าจำเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องระงับซะก่อนระงับเด้บ้านตัดได้นี่ ระงับ มันก็ดับแค่ชั่วคราวเองแต่ว่าถ้าจะตัดจริงๆต้องอาศัยปัญญาในการพิจารณาหาเหตุหาผลหาสาเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเห็นสาเหตุมันแล้วมันก็ดับทุกข์ดับของมันเองดอกนะมันก็เห็นธรรมของมันเอง ธรรมอันสูงสุด ก็คือว่า ดับเวทนาทั้งเบิดนั่นเอง บ่มีความรู้สึกหยังอีกคำว่าดับนี่เป็นแค่คำเว้าเด้ แต่ว่าผู้ที่ถึงแล้วก็คือ ฮู้เข้าไปถึงความรู้สึกของเจ้าของเองว่าบ่มีความรู้สึกหยังอีกในความยินดีพอใจถ้าบ่มีความยินดีพอใจโตเดียวนี่ความรู้สึกเฮาเด้อสิบอกเด้อนี่โตธรรมแท้คือความรู้สึกเฮา ธรรมแท้ๆคือไฟ ฝรั่งจับ ความรู้สึกมันว่าฮ้อนแต่ว่าภาษามันว่าฮอต คนลาวจับวางใดก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนสิดมือไวๆเนี่ย นั่นคือเอาความรู้สึกได้เป็นตัวยืนยันแท้ๆไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เฉย คำว่าเฉยว่ามันเฉยแบบอุเบกขาธรรมดา เฉยออกจากความรู้สึกนะ ขาดถึงขนาดนั้นเป็นไปได้ จังว่ากายเวทนาจิตธรรมนี่ก็เป็น นี่เว้าเรื่องเฉพาะที่ว่าเจ้าของปฏิบัติมาแต่เฮาสิเว้าในหนังสือมันมากเกิน ย่นย่อเข้ามาแล้วมากหลายเพราะว่าเพิ่นสิยกตัวอย่างองค์นั้นองค์นั้นองค์นั้นหลายๆองค์พิจารณามาเพื่อให้เป็นหลักของพวกเฮาให้เข้าใจให้เข้าถึงให้มีแนวให้มีวิธีในการฝึกหัดปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรมอันเป็นของสูงสุดนั่นเอง เพื่อนำตนออกจากทุกข์นั่นเอง แล้วจังว่าที่เพิ่นอาราธนาไว้กระเทศให้เพิ่นแล้ว บัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับโตเพิ่นเองเด้ แล้วเพิ่นเห็นปั๊บอีนี่เนี่ยถ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันปั๊บนี่เพิ่นเอาไปคิดอยู่พุ่นเด้ โอ้ยแก้ผ้ามันแล้วมันได้เป็นจังซี่เด้โทษของมันละบาดนี้หาวิธี วนไปวนมาหาโทษถึงบอกว่าให้คิดมานะพิจารณามากๆในเรื่องของโทษเด้อโทษของกามมีมากคนเฮาสร้างบ้านสร้างเรือนก็เพราะว่ากาม ฆ่าคนก็เพราะว่ากาม เฮ็ดผิดได้หลายๆอย่างในศีลห้ากันกามนั่นแหละมาก เรื่องเดียวนั่นแหละมากที่สุดแต่ผู้ใดตัดกามได้ก็บ่มาเกิดก็เท่านั้นแหละเอาพอ
สาธุ
โอ้ทุกข์เป็นอีหลาเด้